สวัสดีครับ วันนี้ก็ก็อยู่กับรายการอาสาพาไปกินนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปชมชิมกินนะครับในที่ต่างๆนะครับ วันนี้เราก็อยู่บนถนนพระรามสองนะครับ ถนนที่เป็นตำนานเจ็ดชั่วโคตรยังสร้างไม่เสร็จ นะฮะ ดูข้างหน้าก็รู้ครับ <laughs> สร้างไม่เสร็จและมันเป็นถนนที่ติดมากนะครับ อ่านะครับแต่นี่ไม่ใช่สาระสำคัญ โอเคนี้นะครับบนถนนเส้นนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ที่อร่อยนะครับซึ่งเราก็วันนี้ก็มีโอกาสจะพาไป ชิมแล้วกันนะครับเพราะว่าอร่อยคุณกับอร่อยผมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าร้านนี้อร่อยนะครับแล้วก็ราคาเป็นกันเองนะครับ นั้นก็วันนี้ก็กำลังเดินทางอยู่หลังจากที่เราทำภารกิจทำงานเสร็จแล้วนะครับในเช้าวันนี้แล้วก็ เราก็จะแวะกินข้าวเที่ยงกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรากำลังเดินทางนะครับใกล้ถึงแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวครัวใหญ่
เดี๋ยวครัวใหญ่นะครับ อ่าเราถึงแล้วนะครับ
นี่ครัวพ่อใหญ่
ถึงแล้วนะครับร้าน ครัวพ่อใหญ่นะครับอยู่บนถนนพระรามสองอ่าเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันเลยไปดูร้านว่ามีอะไรกินบ้างนะฮะ ร้านครัวพ่อใหญ่นะฮะเราก็มีรายการอาหารตามนี้เลยนะครับมีทั้งเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวนะฮะข้าว แกงรสเด็ดนะฮะแล้วก็ราคาก็มิตรภาพนะครับมีน้ำพริกผักฟรีด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะมากิน เกาเหลาเนื้อนะฮะเกาเหลาเนื้อตุ๋นแล้วก็ แม่วันนี้แม่ค้าบอกว่า มีเมนูแนะนำด้วยนะครับซึ่งเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณนะเดี๋ยวก็เรามาสั่งชิมด้วยเหมือนกันนะเพราะว่ารอบที่แล้วผมมากินเนี่ยกินแค่ เกาเหลาเนื้อตุ๋นนี่เป็นเมนูใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็สั่งมาชิมด้วยนะฮะจะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อ่าอ่ามาแล้วนะครับนี่ครับ เกาเหลา เนื้อตุ๋น เน้นๆนะครับอ่าเกาเหลาก็คู่กับข้าวเปล่านะดู จานก็สะอาดสะอ้านสวยงามนะครับเดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยนะครับว่า เป็นยังไง ชิมจากน้ำซุปก่อนนะครับ เหมือนหมึก คนก่อนอันนี้ยังไม่ปรุงนะ ปรุงครับ เดี๋ยวน้ำซุปก่อน หวานอร่อยนะครับไม่ต้องปรุงก็กินได้เลยนะครับแต่ถ้าใครชอบ เปรี้ยวเผ็ดหวานก็ใส่ไปเอาเค็มไปก็ปรุงเอาเองนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาที่ผมไปกิน พวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมก็ สูตรเดียวก็คือใส่แค่พริกนะครับ เพราะมันอร่อยอยู่แล้วอ่านี่ มาแล้วนะครับเมนู แนะนำอีกเมนูหนึ่งของร้านนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณนะครับแห้ง โอเค หน้าตาก็เป็นไงฮะ น่ากินมาก นะครับ ทำแต่งหน้าได้สวยงาม เดี๋ยวเราก็เหลือรสชาตินะครับเดี๋ยวเราบีบมะนาวไป นี่แม่ค้า
หันหนี
แม่ค้า โอเคถึงละ ของพี่กรณ์ยังไม่ได้ เปลี่ยนไหม กินไหม มา นะ เราชิมจากเส้นก่อน ก๋วยเตี๋ยวผมก็ชอบกินเส้นเล็กนะครับ มันเป็นแบบโบราณนะครับ ซึ่ง อร่อยครับ อย่าลืมนะครับว่าอร่อยคุณกับอร่อยผมไม่เหมือนกัน แต่ผมว่าอร่อยครับ โอเค นะ ครับหมดแล้วนะฮะอร่อยมาก นะร้านนี้ อร่อยให้เยอะนะฮะแม่ค้าใจดีนะครับน่ารักด้วยนี่แล้วก็มีเมนูแนะนำก็คือ กาแฟสดนะฮะ นี่ก็เป็นคาปูชิโน่ เย็นนะครับโดยใช้เม็ด กาแฟอาราบิก้านะฮะก็รสชาติเข้มข้นเลยนะครับร้านนี้มีครบหมดเลยคุณมาที่เดียวคุณอิ่มแน่นอนนะราคามิตรภาพนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคนที่ผมอาสาพามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างกับอาหาร นะครับ แขกรับเชิญสองท่าน
ครับ
นะครับ ครับ เป็นไงครับกับ เมนูแรกก่อนดีกว่า เกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อ
อ่ะพี่เป็ดพี่เป็ด
เกาเหลาเนื้อครับเป็นเป็นเกาเหลาที่ ผมจะบอกว่าจะออกไปทางสูตรโบราณด้วยก็ว่าได้นะครับผมแล้วเนื้อเนี่ยผมสั่งมาเป็นเนื้อหมกสำหรับผู้ที่ชอบทานกึ่งสุกกึ่งดิบนะผมบอกได้เลยว่าเนื้อเขานุ่มมากอร่อยมากและที่สำคัญคือเยอะมากๆครับ <laughs> รสชาติ
รสชาติรสชาติ
แทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับผมแต่ผมเป็นคนชอบทานเผ็ดผมก็เลยใส่พริกอย่างเดียวนะครับส่วนที่เหลือเด็ดมากขอบอกเลยครับ
อ่า
อร่อย
อีกท่านครับ
เหมือนกันครับเหมือนกันครับผมผมไม่ต้องปรุงอะไรอะไรเลยนะครับร้านนี้อร่อยมากแนะนำเลยนะฮะผมสั่งรวมนะครับรวมเนื้อตุ๋นเขานี่โอ้โหนุ่มและและความนุ่มของเนื้อตุ๋นของเขานี่นี่แบบเขาเรียกว่ากินแล้วไปแล้ว ไม่แบบเป็นยุ่ยแบบติดฟันนะครับเขานุ่มแบบโอ้โหละมุนลิ้นส่วนเนื้อสดเนี่ย ก็แบบนิ่มเด้งแบบแบบไม่เหนียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องปรุงเลยนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่กินรสจัดแต่ว่าผมใส่พริกไปนิดนึงก็ ทุกอย่างลงตัวนะครับลงตัวอย่างที่สำคัญคือกาแฟเขานี่อร่อยมากจริงๆผมเป็นคนกินกาแฟนะครับผมแล้วก็พอผมกินแล้วเนี่ยคาปูชิโน่เนี่ยแก้วเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าเขามีความเข้มข้นแต่นวลมัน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 กลมกล่อมแบบลงอยู่ใต้ลิ้นความนุ่มนวลของเขาแนะนำครับอร่อยครับ
อร่อยจริงๆครับ กาแฟ คาปูชิโน่เย็นนะครับผมเม็ดกาแฟของสายพันธุ์อาราบิก้า คนทำบอกว่าเยี่ยมคนกินก็บอกว่าเยี่ยมสุดยอด
นะครับฉะนั้นขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับอาสาพาไปกินนะครับแล้วก็ฝากร้านครัวพ่อใหญ่นะครับอยู่ระหว่างซอยพระรามสอง แปดสิบหกและแปดสิบสี่นะครับหรือสังเกตง่ายๆร้านจะอยู่เลยเอ่อ หาดใหญ่เมน นะร้านสะอาดมากรสชาติอร่อยนะครับราคากันเองนะครับฉะนั้น ฝากท่านติดตามรับชมช่องของเราด้วยนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอาสาพาไปกิน นี้ขอบคุณครับ